สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่บีแหลมสิงห์ทีวีนะครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับ ก็สิ้นเสียงนกหวีดยาวที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับ ในเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเลสเตอร์ซิตี้สกอร์ 3-0 นั่นหมายความว่ารุดฟานนิสรอยนั้นจะหมดหน้าที่ผู้จัดการทีมขัดตาทัพนะครับ หรือว่า Interim Manager แล้วจะเข้าสู่ยุคใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของรูเบนอโมริมทันทีนะครับ ก็ตั้งแต่วันจันทร์นี้เป็นต้นไป บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ซูซูกิ Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายนศกนี้ แมนยูไนเต็ดนั้นกำลังจะปฏิวัติใหม่อีกครั้งหนึ่งเปลี่ยนผู้จัดการทีมอีกครา แล้วก็นี่คืออโมริมจะเป็นกุนซือคนที่ 10 นะครับ ทั้งแบบถาวรแล้วก็แบบชั่วคราว นับตั้งแต่หมดยุคของบรมครูนะครับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันไปในซัมเมอร์ปี 2013 นะครับ ยูไนเต็ดชนะเกมนี้บรูโน่ เฟอร์นันเดสลงเล่นเป็นเกมที่ 250 ให้กับยูไนเต็ดตั้งแต่ย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับเมื่อวันที่ 29 มกราคมปี 2020 ด้วยค่าตัว 67 ล้าน6แสนปอนด์ในตอนนั้น แล้วก็บวก add-on อีกถึง 21 ล้านปอนด์นะครับ สัญญา 5 ปีครึ่งแล้วก็ ในตอนนั้นนะฮะ แล้วก็ดูแล้ว แกกำลังจะเข้าสู่โค้ชคนที่ 6 เลยนะครับสำหรับทางบรูโน่คนแรกแน่นอนโอเลกุน่าโซชา ต่อด้วยไมเคิลแคริกนะครับ ราฟรังนิก เอริกเทนฮากแล้วก็รุดฟันนิสรอยนะครับ รูเบนอโมริมกำลังจะเข้ามาบรูโน่ในเกมนี้มีส่วนในการได้ทั้ง 3 ประตูในเกมส่งท้ายรุดนะครับ สกอร์แรกของยูไนเต็ดได้จากการเล่นร่วม ลูกทุ่มนะฮะของนูเซมัสราวี แล้วก็มาที่อามัดที่ทำท่าเฉยๆ แล้วก็มีตอกลูกส้นคืนมาแล้วทำให้บรูโน่เนี่ยวิ่งเข้าไปแล้วยิงแบบ low drive นะฮะเข้าไปเสียบตะข่ายในนาทีที่ 17 หลังจากนั้นประตู 2-0 เนี่ยบรูโน่ก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับชาร์จเข้าไปแล้วก็มีฉลับวิกเตอร์คริสเตนเซน เปลี่ยนทางเข้าไปเลย นี่คือข้อหนึ่งนะครับที่ได้เห็นเนี่ยนี่คือแบบฉบับการได้ประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสไตล์เลยนะครับตอนที่รุดฟานนิสรอยเนี่ยแมนยูมีลูกแบบนี้อยู่เสมอๆใครที่เป็นแฟนของฟุตบอลในตอนนั้นเนี่ยผมว่าจำแม่นเลยไอ้ลูกยิงแบบลูกฉลับนู่นนั่นนี่นะครับของยูไนเต็ดก็คือลูกเปิดแล้วก็กดดันแบบนี้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก่อนที่ประตูจะจบลงด้วย 3 ประตูต่อ0 ที่บรูโน่
เอาครับมา บรูโน่ลุยขึ้นมาครับ
เฟร์นันเดสเนี่ย พาบอลขึ้นมาแล้วก็ไหลออกซ้ายมาแล้วก็อเลฮานโดกานาโชซึ่งเกมนี้เนี่ยลงไปเป็นตัวสำรองแล้วปั่นไซด์โค้ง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 ลูกนั้นเนี่ยเข้าไปในนาทีที่ 82 นะครับ
มีทะลุมากานาโช บรูโน่ไปเองไหลมา กานาโชแต่งแล้วก็ปั่นลูกนี้ 3-0 ครับ ยิงสวยมากครับอเลโดกานาโช
ท่านผู้ชมครับเท่ากับว่า 4 เกม
แม้ว่า บรูโน่จะมีดึงจังหวะให้บอลช้าลงไปอีกหนึ่ง
ในการกุมทัพของรุดฟานนิสรอยเนี่ย ชนะ
ก็ตามนะครับ
3 เสมอ 1 ไม่แพ้เลย
แต่จังหวะจากโคนในคราวนี้ทำได้นิ่งกว่ารอบก่อนนะครับรวมไปถึง
และที่น่าสนใจก็คือแหมใครไม่รู้ ไปลดเอริกเทนฮากไปเนี่ยยูไนเต็ดได้เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดทั้งหมดเลยนะครับใน 4 เกมในยุคของรุด
อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าด้วยนะครับ ดูจาก ลิซาโดมาร์ติเนสที่ยังลุกไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ครับ
แล้วก็ยิงรวมกันได้ทั้งสิ้น 11 ประตู
อลิซาโดเคาะดูการรับบอลบอลดีกว่าครับพื้นที่เปิดเลยบรูโน่เลาะไปเรื่อย
เลสเตอร์นี่เอาไป 8 เลยนะครับทีมเดียวแล้วก็เสียไป 3 เพราะฉะนั้นถ้าเราเทียบแบบนี้
ๆดึงจังหวะแล้วค่อยไหลมาตรงนี้ยังอยู่ในตำแหน่งครับไม่ล้ำหน้าแล้วก็เนี่ยครับเอาตัวเองผ่านมาจนกระทั่งหลุดการประกบตัวของผู้เล่นเลสเตอร์ครับ
เรามองกันตามหลักความเป็นจริงเลยนะครับ ผมว่าแฟนแมนยูก็เข้าใจเพราะว่า ถ้าจะให้เทียบระยะยาวของรุดคุมทีมเนี่ยไม่ได้แน่นอนครับ
บอลฟาสอยู่ต่ำเยอะครับแล้วก็จบได้คมจริงครับ
เพราะว่าวิธีการต่างๆอะไรต่างๆต้องยอมรับว่า
โค้งเข้าเสาไกลไปเลย
บอลของรุดเนี่ยยังไม่สามารถคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ใหญ่โตขนาดนี้ได้ในเพลานี้นะครับ ไม่ได้แน่ๆคงจะต้องใช้เวลาอีกนาน
ถือว่าเกมจบเลยครับ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะบรรจบอีกเมื่อไหร่ แต่นับเป็นการส่งงานที่น่าสนใจนะครับเป็นการส่งต่องาน เข้าสู่ทิศทางใหม่ รายงานจากอังกฤษมีข้อสรุปออกมาว่ารูเบนอโมริมนั้นจะเริ่มทำงานหรือเปิดตัวเนี่ยแหละในวันจันทร์นี้วันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายน แล้วจะหารือกับรุดฟานนิสรอยในบทบาท ของรุดที่ยูไนเต็ดหรือเปล่าเรายังไม่สามารถตอบได้เพราะว่าก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยรุดบอกว่าตอนนี้รอโทรศัพท์ของรูเบนอโมริมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องรอต่อนะครับทีนี้ก็ รูเบนอโมริมเนี่ยมีเวลาเกือบ2 สัปดาห์ในการวางแผนในเกมแรกในการคุมทีมที่จะไปเยือนอิปสวิชทาวน์นะครับ แม้ว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ของยูไนเต็ดเนี่ยจะต้องติดภารกิจในการรับใช้ทีมชาติในช่วงเวลาดังกล่าวเป็นส่วนใหญ่ ประเด็นสำคัญประการหนึ่งก็คืออโมริมต้องเร่งแก้ไขในการด่วนนั่นก็คือผมมองไปที่เรื่องของ ระบบเพราะว่าอโมริมจะต้องใช้ระบบกองหลัง3คนทีนี้ต้องมาดูว่าใครจะเป็นเจ้าภาพนะฮะ3คนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเคยยืนเป็นประเภทเซนเตอร์คู่มากกว่ามาไทเดลิกเองอาจจะเคยเล่นในระบบเซนเตอร์3ในทีมชาติเนเธอร์แลนด์แต่ผมมองว่า เขาก็ไม่ใช่คนที่ยืนตรงกลางนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ยืนตรงกลาง คือลำดับแรกที่เราต้องจับตาในยุคใหม่นะครับแต่ว่ากันถึงตัวของฟานนิสรอยก่อนละกันนะครับตั้งแต่เขาผันตัวออก มาเป็นเทรนเนอร์นะครับเขาเริ่มต้นจากการเป็นผู้ช่วยโค้ชก่อนจากนั้นก็มาเป็นโค้ชในปี 2014 หรือว่าประมาณว่า10 ปีที่แล้ว แล้วก็เคยเป็นผู้ช่วยของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ราวๆ2 ปีด้วยกันนะครับปี 2014 ถึง 2016 แล้วจากนั้นเนี่ยเฮียรุดก็ขยับมาเป็นโค้ชกองหน้าเป็นโค้ชยุวชนของ PSV Eindhoven นะครับตั้งแต่ยุคในชุด 18 19 21 กินเวลาถึง 6 ปีด้วยกันนะครับในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ รุดเองขยับขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชกับทีมชุดใหญ่ของ PSV Eindhoven ก่อนจะพาทีมเนี่ยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์แล้วก็ดัตช์ซูเปอร์ลีกเมื่อฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นะครับแล้วก็ลาจากสโมสรแล้วก็ว่างงานมาจนกระทั่งได้รับการแต่งตั้งมาเป็นผู้ช่วยของเอริกเทนฮากในช่วง ซัมเมอร์ที่ผ่านมา งานนี้ ไม่เพียงแต่รุดฟานนิสรอยนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นนะฮะ ยังมีสตาฟโค้ชที่ยังลูกผีลูกคนอยู่ และแทบจะทุกตำแหน่งเลยนะฮะ นอกจากรุดเนี่ยมีอีก 3 คนที่เซ็นมาช่วงซัมเมอร์ไล่เรียงก็คือเอริกเฮกซึ่งมาจาก Go Ahead Eagle นะครับมาเป็นผู้ช่วยโค้ชของเทนฮาก ก็ยังอยู่กับรุดนะฮะ แล้วก็ เป็น Dutch Connection ในตอนนั้นเข้ามา แล้วก็มีเยเล่เทนลูเวล่าซึ่งเป็นโค้ชประตูชาวเนเธอร์แลนด์ รวมไปถึงอันเดสกอสเซนนะครับซึ่งเป็นโค้ชชุดใหญ่จากสวีเดนก็เพิ่งมาจากกลางปีเช่นเดียวกัน ดังนั้นสถานการณ์ในโอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยยังน่าจับตาอยู่ทุกวินาทีนะครับ ทีนี้ต้องย้อนถามเลยถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณเป็นอโมริมเนี่ยคุณจะเก็บรุด เอาไว้หรือไม่ จะเก็บเอาไว้ ถ้าเก็บ จะอยู่ตรงไหน อันนี้สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอนาคตของแมนเชสเตอร์เนี่ยเพราะว่าอโมริมเองต้องการมาทั้งชุด มาทั้งเซตมาทั้งคณะของเขา ขณะเดียวกันเอง ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเอารุดไว้ตรงนี้แล้วเป็นผู้ช่วยเนี่ย มันจะ แหมมันจะขี่กันไปหรือเปล่า อันนี้น่าจับตามองจริง ๆ นะครับ 4 นัดผ่านไปผมว่าฟานนิสรอยทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ด้วยการพาแมนยูเนี่ยยังอยู่ในเส้นทางฟุตบอลคาราบาวครับ หลังจากชนะเลสเตอร์ 5-2 นะครับ เสมอกับเชลซีในเกมบิ๊กแมตช์1-1 แบบนำก่อนด้วยนะฮะ แล้วก็นัดที่ 3 เนี่ยด้วยการเอาชนะในศึกยูโรปาลีก แมนยูไม่ชนะฟุตบอลยุโรปมาปีกว่า แล้วก็เอาชนะ PAOK นะไปได้ 2-0 และทิ้งท้ายด้วยการสยบ เลสเตอร์ซิตี้ 3-0 นะครับ โปรแกรม จังหวะมันดีมาก ได้เล่นในบ้านทั้งหมด แล้วฝากผลงานแบบนี้ ทีนี้ต้องดูใจรูเบนอโมริมแล้วล่ะครับว่าเขาจะเอารุดไว้หรือเปล่า เราก็หวังว่าฟานนิสรอยนั้นจะโชคดีในโอกาสต่อไปนะครับ ผมก็อยู่ในยุคร่วมสมัยนะครับ ตอนนั้นเริ่มทำงาน ได้ประมาณ 2 ปีเศษๆนะครับ แล้วก็รุดฟานนิสรอยเนี่ยเจ็บ แต่แปลกใจว่าทำไมในเวลานั้นเนี่ยเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันถึงได้รอกองหน้าคนนี้ และไม่แปลกใจเลยครับ เมื่อรุดหายเจ็บกลับมาจากการบาดเจ็บใหญ่นะฮะ กลับมา เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตลอด โอ้โห 5-6 ปีที่อยู่โอลด์แทฟฟอร์ดนี่ยิงกันสนั่นหวั่นไหวจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นของแสลงของแฟนบอลทีมอื่นหนึ่งในนั้นก็ผมด้วยแหละนะครับ โอเค และนี่คือเรื่องราวของการอำลาและอนาคตที่น่าสนใจต้องติดตามครับของรุดฟานนิสรอยครับ พี่ม้านะครับ ซึ่งคาดว่าย้ำกันอีกครั้งหนึ่งคาดว่าฉายาพี่ม้าในตอนนั้นเนี่ยน่าจะมาจากโครงหน้า หาใช่มาจากขนาด วันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่นี่ครับ beelamsingtv ดูนี้พรุ่งนี้ดูอีกแล้วมาดูแล้ว อย่าลืม กินฟาร์มเฮาส์ดื่มน้ำสิง แล้วก็รถยนต์ซูซูกินะครับอยู่ในช่วงของดิว แห่งปีเลยในช่วงนี้จนถึง 30 พฤศจิกายนนี้ สวัสดีจ้า พี่ม้าโอ้โห ขนหลังลุกเลย ชมสดครบทุกแมตช์ความคมชัดระดับ HD ไม่พลาดทุกการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซีซั่น 2024 ถึง 2025 ที่ TrueVisions Now สมัครได้แล้ววันนี้สามารถคลิกลิงก์ที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลย